บ่จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดยเนาะสบายดีบ่คำ โดยเอ้าพ่อใหญ่เจ้าบ่ได้กายเฮือนบ่นั่น โอ้ยเนาะ
เฮือนเราบ่ตะ
แต่ว่าหรือว่าจังใดเนาะ เบรกบ่อยู่บ่นะ
มีเบรก
โอ้ <laughs> บ่มีเบรกเพิ่นว่าเอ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 า
ลาวนี่แม่ว่าสิไทบ้านก็เจ้ามาแต่เวียงเด้เนาะพี่น้องย่าค่อยน่ะอยู่ซุนเนอเพิ่น
อืมอืมอืม
เพิ่นสิมา สู่เข้าสู่ขวดนะแม่เพิ่นละแม่สิเมื่อนำเพิ่นบ่ะ
โอ้สิสิสิกลับเมื่อจอบพูน
สิไปจับเบิ่งลูกชายค่อยนั่นแหละลูก
เออเป็นเออว่าแล้วก็เป็นจังไดลูก อ่าโทเนาะพอเพิ่นเฮ็ดสังเด้พุ่นเนาะย่างโกะโกะอยู่พี่น้องเอ้ย จังใดก็กราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะพี่น้อง ตอนนี้เนาะก็อยู่ อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนอ่าของแม่แก้วมานี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็พ่อตู้ อ่าศรีวิไลเนาะหรือว่าพ่อตู้พรวิไลบ่ พ่อตาก็โดนเติบแล้วบ่ได้เข้ามา อ้าวเนาะบัดพ่อใหญ่เพิ่นมาแต่ไสเด้ฉันนี่ โอ้ย อ่าโถ่อ่าเป็นตาย เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะก็ ไป อ่าตะกี้กับ พ่อตู้เพิ่นกับปั่นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าไปขายผักขายหญ้ากับอ่าผู้เป็นเมียเนาะกับแม่ตู้เพิ่น แต่ว่า อ่าทางแม่แก้วนี่เพิ่นเพิ่นต้องใช้ล้อเข็นอ่านี่พี่น้องเนาะอ่าเข็นไปปั่นไป อ่าเถอะ มาครับบ่ครับบ่จิตเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โดยเนาะสบายดีบ่ครับ โดยเอ้าพ่อใหญ่เจ้าบ่ได้กายเฮือนบ่นั่น โอ้ยเนาะ
เฮือนเราบ่ตะ
แต่ว่าหรือว่าจังใดเนาะ เบรกบ่อยู่บ่นะ
มีเบรก
โอ้ <laughs> บ่มีเบรกเพิ่นว่าเอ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 าโอ้โอ้ เนาะโอ้ยชนหัวซะแล้ว โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวสบายดี
สวัสดี
เดี๋ยวปอ โอ
ไปใช้
้
ไปใช้
พอเข้าข่อยก็จะหัวแล้วบัดนี้เนาะ ก็มาหานี่แล้ว
ไปตั้งแต่ ตะกี้เป็นยังคือบ่มา
โอ้ยเนาะไม่ได้คอยลงมาทางนี้บันไดตะกี้
ไปอยู่ไทย
เออบ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะ อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
อยู่แห้งอยู่ที่เดี๋ยวบ่มีเงินใช้
โอ้ บ่นะแต่เก่าพอตู้เราบ่ได้เว้าได้นี่นะเนาะ เออ
บ่ได้ได้ฉันคนบ่มีเงินเนาะ
แต่ก็พอตู้แล้วมีโว้ยน้ำมันปลูกหยังทึกมีเดี๋ยวนี้มีอยู่บ่ของปลูกของพังเดี๋ยวนี้
เบิดแล้ว
บ่แล้วดูนะโอ้ยเดี๋ยวมันบ่แม่นประตูเพิ่นนี่นี่ โอ้ย
อ่าพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายด
โอ้ ยเด้อี
อ่าตัว
โดย จังไดคำว่าฮอดจะโดนแล้วบ่
เพิ่งเติมเลยพี่น้อง
อืม
เนาะ กะ อันนี้ก็ตั้งแต่เฮามาตะกี้พุ่นเนาะ
แมนแมนรถคัน
บ่บ่อยากถนัดปานใดเด้พี่น้องเอ้ย
รถคันนี้นะของแม่แก้วมานี่เพิ่นเนาะ แม่แก้วมานี่เพิ่นขายพ่วงพ่วง
เออ
โอ้มา เห็นเพิ่นขี่รถงูโก้อยู่เนาะสร้างสร้างลิ้นได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้
เออช่างนี่เนาะเก่งดีมือจิตนี่เนาะเออ
เออเก่งเก่งเก่ง ก็ เออแบบมันบ่ได้มีเบรกเลยเนาะเบรกเบรกเบรกอยู่ในโตเลยเด้
บ่มีเบรกเลยบ่จ๊ะ มันเฮาไปจักช่วงมันได้อันนี้นะ
เอาเจ้าก็ครึ่งไว้แน่นๆ
แม่นบ่คำคำว่าบ่ให้มันติ่งแม่นมัน
เออ ครึ่งเลย
กึ่งได้บ่
เอาเจ้าลองเอาไปเบิ้งเอาคอยสิสูบเจ้าขึ้นนู้นเอา
เออลองลอง สูงมาสูงมา
อืม
เบรกเนาะเบรกอยู่กับมือเนาะ
เบรกอยู่กับมือนี่ฮะ
อ่าเบิ่งเบิ่งอ่ะสมมุติว่าสิไปทางหน้าแล้วออกกันเด้อ
เออเอาเอา
สมมุติว่าเบรกเบรกอยู่นี่เนาะ
อืม
โอเคเด้อเบรกเด้อ
เบรกอ่ะเบรก <laughs> มันบ่แม่นเท่านั้นเบรกแห้งโพดเบรกอะไร <laughs> แบบว่ามือเบื้องหนึงเจ้าก็จะปะเขาเลย
โอเคโอเคโอเค
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวปะ
เออเฮ็ดฉีกครึ่งไว้ เออเห็นบ่อ่า
เออมันอยู่กับมือเนาะนี่เนาะ
เออแบบแต่ว่าเฮาได้จังหวะมันแล้วมันก็บ่ได้นี่ปานใดดอก
เอ อ แต่ว่าอันนี้แล้วก็เพบ่ได้เนาะ
แม่เบิ่งนี่
มันคมบานนี่เบาะกับบ่มีเลยพี่น้อง
เบิ่งนี่อ่าเราให้คนแต่งใช้แบบ บนปะเครื่องปะของพี่น้องเอ้ย
อืม
คือแม่ตู้กับพ่อตู้ผู้นี้เป็นคนที่ว่าดุได้พี่น้องเนาะ
บ่ได้มาหาเราแต่หึงแล้วพี่น้อง
แม่นก็ถือว่าโดนเติบ วันนี้น่ะลงมาหาแม่ตู้พันแล้วก็พอดีว่าทางบ่อแสนเพิ่นก็อ่ามีเวียกอ่าสิลงมาทางนี้คือว่า เขามาหาน้องน้ำใสเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่า
บ่ฮู้ว่าน้องน้ำใสเป็นผู้ใดเขาบอกว่าหาแม่เกี่ยวมานี่ก็จักแต่หึงแล้วบ่จิตเนาะ
<laughs> คือน้องน้ำใสนะคือหลานของเราหลาน
เฮามาเมื่อนั้นตะกี้ยังไม่มีเนาะ
ยังเราว่าว่าเราสิไปเอามาอยู่นำมาเด้แต่ว่า
ยังเนาะ เอ อ
เรายังไม่ได้ไปเอามาตอนนั้นนะ
อืม
แต่ว่ามาบ่ช่วงบอต้ามาช่วงหนึ่งนะมาแล้วแต่ว่ายังไปโรงเรียนเสียนะบอต้าก็ยังไม่ได้เห็น
อืมอืม แต่เดี๋ยวนี้ก็ ยินข่าวว่าบ่ได้อยู่เฮือนบ่น้องน้ำใส
แม่นตอนนี้นะน้องเพิ่นไปโรงเรียนว่าซั่นเนาะจัง อ่าก็ประมาณสิบ หน่อยๆแหละประมาณสิบปีหรือสิบเอ็ด
อืม
สิบสองนี่จักเดี๋ยวสิเข้าไปถามทางแม่ตู้พ่อตู้เพิ่นเพิ่มพี่น้องเอ้ยก็ อ่ากราบทักทายสบายดีเนาะครับผมแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหละเมื่อกี้นี่ก็อ่าพากันอ่าแสดงเป็นพ่อตู้เพิ่นหน่อยนึงเป็นตู้
เลยเลยเลย้
โอ หาดิยังดิติดแล้วบัดนี้เนาะ
ที่ค่อยครึ่งแล้วเป็นเบรกเลยเดี๋ยวคำป้ากันสิได้
<laughs> อ่ะขอบใจทั้งบ่คำหลายๆ เออ จะแบบเจ้าแบบลองลองลองขี่ไวๆเบิ่งดูได้บ่ฮะ อ่าข่อยสิสุกให้ได้รอบกัน เออเจ้าจะเบรกแฮงเลยหัวทิ่มเลย เออพูดเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยว่าบุญเผยโทรมาเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี่อ่าทางบ่าวเผยเพิ่นโทรมาได้เลขเด็ดบ่าวเผยโอ้ย <laughs> ได้บ่าวจิตบ่ได้บ่เจ้ามื้อนี้
ได้หยัง
จักแล้วบนเพิ่นสั่งบ่ต้าซื้อเลขเพิ่งกับเลขงูให้เพิ่นเมื่อกี้นี่
ออกบ่เด้
อ่าโถเนาะบ่ใหญ่เพิ่น
ไปรับร้านเพิ่นก่อน
โอ้ไปฮับลานโดยเนาะ อ่า
รับลาน มาเลยมาเด้อ
ซ้อนกันมาแล้วบ่จิตเบิ่งคักเลยแต่ว่าบ่นั่งอยู่ใช่บ่จิตนะ นั่งแต่ร้านบ่
มันมันมัน มันตูดไล่ได้เบิ่ง
เออหรือว่านักว่าน้องเพิ่นมีรถถีบจัก
เนาะ
เออเนาะ
อะไรเด้อันนี้เนาะ
จังหวะขม่อมขม่อมไปพี่น้องเอ้ย ฮ่า โหไต่กระดุมกระดุมอยู่ตอนนี้นะบ่เผยกับบ่แสนยังอยู่เฮือนมีตู้พันพุ่น
อืม
ยังถ่ายคลิปอยู่
ยังเฮิงเติบอยู่เสียเนาะ
โอ้ยังเหิงอยู่ยังเหิงอยู่ ฮะเนาะเอาเดี๋ยวค่อยไปเข้าทักทายสบายดีกับแม่ตู้เพิ่นก่อน เบิ่งเบิ่งนี่ก็ซื้อข้าวกำกับไข่ปิ้งพี่น้องเอ้ยมาหาแม่ตู้เพิ่น แต่ว่าแดดแดดมันนี่เอ้าขนาด บ่ได้มาแต่โดนพี่น้องมาแต่กี้ยังเป็นป่าเป็นดอนเบิดมาบัดนี้รถ เป็นซอยบ้านคนเบิดแหละ แม่น ปอบ่จิตมึงเนี่ยมีไฟมีหยังแบบ เบิดได้บัดนี้ฮะ อยู่กลางป่ากลางดอนพี่ โอ้
เพิ่นนั่นน่ะเด้ บ้าวโตได้ลูก
โดยเอาลงลงลงไปพูดอะไรมันมันมัน เห็นไหม พ้นสิมคือเก่า โอ้โดย
ตะกี้เราลูกมาเป็นป้าเบ้อ
แม่นป้าปึ๊ดเถอะน้ำนี่เนาะ อืมโดยสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีลูกสบายดี
โดย อ่าจักว่าเฮือนเขาอันเอื้อยอย่างเนาะ
นั่งตั้ง
เอื้อยเอื้อยอัน เอื้อยเพ็ญเอื้อยเพ็ญก็อยู่ทางนี้บ่จักเนาะ
เด้
ฮะ
ลูกขี่รถจักรไปแล้วลูกเลี้ยวเลี้ยวมาเบื้องขวน้
โอ
สังกะสีเดือมถึงที่เด้ลูก
โดยเพื่อนเขาเอ้ยเพ็ญก็อยู่ทางนี้คือกันได้บ่จิตเห็นได้ในคลิปเขาอันอ้ายเพิ่น
โดยเบิ่งกันลูก โดย โดย
บ่ได้คอยลงมาทางนี้เนาะ
โดยโดยโดย
ลูกซื้อไข่กับซื้อข้าวกำมาต้อนเด้อ
นี่ลูกขอบใจหลายๆลูกเอ้ย
โดยเนาะอ่า โดยโดยอ่าแม่ปะไปนี่ก็ได้หรือว่าอ่านี่ก็ได้เนาะ
โดย
โอ้บัดบัดน้องนะไปโรงเรียน
โดย
บ่ตุ้งไปฮับ
โดย
จังได้เพิ่นไปเองเพิ่นบ่หรือว่าไปฮับไปส่ง
ไปเองเพราะมีรถถีบเลยลูก
โอ
พ่อจันมาซื้อรถถีบให้ลูกเอ้ยกับ
้ อ่าอ่า
อัน รถตัวนี้อะไรเพิ่นก็ซื้อให้แม่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้แม่โดยพิษของเบาจันโดย
อ๋อ อ่า
โดยตะกี้แม่ก็ขี่แต่ละอ่อนนี่แหละ
แม่นแม่น
ไปค่ำมามืดพอเท่าจะเอาไปทับไปส่งลูก
มัน บัดนี้ยังว่านั่นยังว่ามีตาแน่เนาะ
โดย
นี่โอ้พี่น้องเอ้ยก็ยังขายเครื่องขายของคือเก่าบ่แม่
เมื่อวาน เมื่อวานนี้แม่ก็ไป
อ๋อ
วันพุธได้มีแต่วันพุธตลาดนะมันได้ขายดีโดยคนมาหลาย
โอ
หันวันธรรมดานี่มัน
้
มะเขือสิบกองก็เหลือโดยแม่แต่บ่ไป
อืมๆแต่ว่าถ้าว่าพุธวันพุธนี่แบบมีหลายเท่าใดแฮ่งดีเนาะของขาย
ได้ขายดีโดย แบบอันเป็นเมี่ยงเป็นของกินนะเพิ่นเฮ็ดให้แม่แล้วแม่ก็ แม่จ่ายจำนวนหนึงแล้วแม่ก็ติดจำนวนหนึงทางทุนเพิ่นหั่นทางทุนเฮาทางทุนเพิ่นน่ะผู้ดีแปดแสนแต่ละพุธแต่ละพุธ
อื ม อื
ได้กำไรก็
ม
ได้ก็สองแสนบางเทื่อก็แสนห้า
แล้วแบบแบบเป็นแบบเป็นขนมขยังได้แม่ก็รับคือกันบ่รับขายกันบ่
โดย เป็นเมี่ยงทอด เมี่ยงดิบ ขนมมก แล้วก็ ของกินแม่ไปแต่เช้าเนาะไปแต่เช้าแม่ไปแต่หกโมงครึ่งแม่ไปฮอดตลาดนะ
โดยโดย โอ้
แม่อยู่จนเจ็ดโมงแลง
อืมเอ้าตลาดนี่เพิ่นเบิดมื้อเลยบ่มันน่ะ
หมดมื้อลูก
โอ้เพราะว่าตลาดนัดบางบ้านน่ะลงแต่อ่าหกโมงเช้าเนาะ
โดย โดย
แปดอ่าแปดเก้าโมงก็เริ่มบางสินะแล้วก็เลิก
เพราะว่าอัน กระเจ้าขายซุมื้อตอนเช้าขายเครื่องกินสุกหรือเป็นสิ้นแห้งเป็นของกินสุกหรือเป็นกระเจ้าขายซุมื้อซุมื้อซุมื้อบ่มีทิศบ่มีเสาลูก
อื ม
หาแต่ว่าแม่ไปขายของกินนั้นตอนเช้าหั้นเด้อมีอั่วดอกแค แล้วก็มีมกปลานิลมกไก่
อื
อ้อมขี้เหล็ก
ม
แล้วก็ ไส้กรอกห่อส้มเพิ่นเอ็ดมาส่งให้แม่ได้แม่ขายหมดจำนวนแม่ก็บ่ได้เอาหลายเทื่อละสามแสนรวมหมด
โดยโดย
พอดีหมดแล้วแม่ก็บรรพุธแล้วแม่ก็อยู่ต่อบัดนี้เราเอาเมี่ยงไหมแม่บัดนี้ เมี่ยงดิบเมี่ยงทอดเป็นขนมมก มาส่งให้แม่คือเก่า
อื ม อื
นะหาแม่ไปแต่วันพุธเพราะว่าวันวันพุธนี่มันได้ขายดีเลย
มๆๆๆๆ ป๊าดโตเนาะเก่งเดะเก่งซุมเจ้าเก่งอีหลี
แม่น แม่นเลยพอได้
อ่าทางป่าทางดอนก็ทางเองเบิดเลยบ่ขุดเองบ่ดหรือว่าแบบใดอัน
พอได้ อันทางทางป้านี่ละแม่น แม่ฮักของน้องน้ำใสหันเพิ่นให้มาจ้างคนทางลูกเอ้ย
อ๋อ อื
ล้านหนึ่งนี่นะ
มล้านหนึ่งแล้วก็ขุดซับซาวให้
โดย โดย แม่น
แปลนเบิดเนาะ
โดย
อ่าเว้าแล้วก็น้องน้ำใสจักปีก็น้องน้ำใส
สิบเอ็ดยังบ่ได้เต็ม
อ๋อ
พุ่นเดือนหก
รุ่นอ่าช่วงลูกลงมาตอนนั้นน่ะเพิ่นไปโรงเรียนตอนนั้นเนาะก็บ่ทันได้เห็น
สากล แม่นแม่นลูกแม่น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 โดย
อ่าบ่ทันได้เห็นน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม
โดย
มื้อนี้น่ะเว้าแซนเพิ่นก็ว่าสิเข้ามาหาเนาะแต่ว่าเพิ่นยังแวะไปเรือนแม่ตู้พันก่อนอ่าแล้วจำลูกลวงเข้ามาก่อน
โดย โดย
จังบ่ได้ท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย โดยลูกโดยโดยโดย
อ่าก็มื้อนี้ก็วัน พฤหัส แม่นบ่เนาะวันพฤหัส
แม่น วันพฤหัส
ศุกร์วันเสาร์
โดย
อ่าไปอีกอื่นมื้อ
แปลว่าวันพฤหัสแต่ละแต่ละพฤหัสน่ะเพิ่นน่ะซ้อมกีฬา
อืม
ซ้อมแต่กีฬาเรียนแต่ตอนเช้าตอนแรกซ้อมกีฬาแล้วก็เตะบานโยนบานเด้
อาๆโดย เอาแล้วอันน้องๆเพิ่นเรียนฮอดห้องบ่ได้
ปห้าแล้วเด้ลูก
ปห้า
โดยปห้าเลย
เอ่อสิบเอ็ดปีปห้าพี่น้องเอ้ย
สิบปีสิบปีปลายเดือนเจ็ดลาวพุ่นจึงเต็มจึงเต็มสิบเอ็ด
สิบปี อ๋อ
เพิ่นเกิดเดือนสิบเดือนเจ็ดลาวหาเดือนหกสกลน่ะนะแม่เพิ่นให้ใส่เดือนหกสกลลูกเอ้ยโดย
อ๋อโดยโดยโดย อา
เป็นแนวนั้นลูก
อันนี้แหละเนาะมัน
โดย
จั่งใดก็ได้อาศัยเพิ่นหั้นแหละบัดนี้
อืม อาศัยแต่เพิ่นได้ลูก
อ่าคือตอนนั้นน่ะแม่บัดอยู่สองเท่าตอนน่ะ
ตื่นแต่เช้า แม่นแม่น
อืม
แม่น
เพิ่นก็นับมื้อสิได้กินเหือกินแฮงแล้วอ่าเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้
อืมแม่นแม่นลูก โดย แม่ก็ว่าฟังเบิ่งปีใหม่ลาวนี่แม่ว่าสิไทบ้านก็เจ้ามาแต่เวียงเด้เนาะพี่น้องย่าค่อยน่ะอยู่ชนเนอเพิ่น
อือๆๆ
เพิ่นสิมา สู่เข้าสู่ขวดนะแม่เพิ่นละแม่สิเมื่อนำเพิ่นบ่ะ
อ๋อสิสิสิกลับเมือจอบพู้น
สิไปจับเบิ่งลูกชายค่อยนั่นแหละลูก
เออเป็นเออเว้าแล้วก็เป็นจั่งใดลูกชาย
อืม หากก็ได้สามปีป้ายลูกเอ้ย
อ่าแบบอ่ามีมีข่าวมีแววแล้วบ่
ยังอีกสามปีป้ายได้ยินอยู่มันก็อยู่ดีไม่แห้งอยู่หาช่วงนึงมันเพิ่นเป็นร้อยลูกเอ้ย
อื
อืม เป็นร้อยเพิ่นขังเนี่ย
มเว้าแล้วก็อ้ายอ้ายอ้ายเพิ่นน่ะจักจักปีแล้วเกาะนะ
อยากเข้าสาวแปดสาวเก้าแล้วได้ลูกเอ้ย
อ่า แต่ว่าเพิ่น
อายุเพิ่นน่ะ
ถูกคุกเนาะแม่เนาะเว้าขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นโดยโดย
<sighs>
นางน้ำใสก็ว่าอยากเมื่อค่อยเลยว่าบ่เมื่อก็ย่าเลยเมื่อพ่อเจ้าภาษีให้ไสแม่บอกเพิ่นน่ะบ่เมื่อก็ย่าอยู่นำพ่อ
อื ม อ่าคือคือคือน้องน้ำใสนี่เป็นเป็นลูกของลูกชายบ่คืออ๋อเป็นลูกของลูกชาย
เป็นลูกโดย โดยลูกชายนะ
อา
ใจน้อยได้เบาแสนอันว่าต้าเว้านั้นให้ได้มันคนใจน้อยได้น้ำใสคนใจอ่อนๆให้บ่ได้เว้าดีๆ
อืม อ
อืมื
ม
แล้วแม่ก็บ่บ่เคยได้ให้เพิ่นดอกเพราะว่าเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้าอีต้นเพิ่นนั่นเด้
อาๆแม่ นๆๆเด็กน้อยว่าแล้วก็ยังยังความคิดแบบว่ายังเบาบางอยู่
แม่นน่ะ แม่นลูก
อ่าเว้า อ้อนเว้าปลอบเอาแหละ
แม่นแหละเอาบ่ท่าได้บอกดอกเวียเพิ่นมาเพิ่นเอ็ดโลดลูก
อ๋อดุเนาะ
ดุอยู่
ดุพี่น้อง
มื้อเช้านี่ก็ซักเครื่องซอยแม่น้อยนึงแล้วว่าว่าไปโรงเรียนย่าแม่สิซักเองดอกว่ะ
อา
แม่บอกเมื่อยบ่ว่าเมื่อยก็ย่าอดเอาว่าลูกเอ้ย
อา
มื้อแลงเจ้าก็กู้โดยเพิ่นว่ามาเอาสิกู้เด้อ
ขึ้นอยู่กับ ผู้บอกผู้สอนได้พี่น้องเอ้ย
แม่นลูกแม่นแม่น
อ่าพ่อแม่พาดุ
แม่นผู้สอน
อ่าปู่ย่าพาดุแม่ตู้พ่อตู้พาดุดุ
แม่น แม่น ตุดนึงอันเอื้อยพ่อเจ้าอันเสียเนาะก็ไปล้างถ้วยล้างบ้วงไป
ลูกหลาน อา
เสิร์ฟอาหารเขาจนว่าว่าโอ้เด็กเสิร์ฟคือว่าน้อยแท้เขาว่า
<chuckles>
อืมปั๊บปั๊บปั๊บเนาะว่ะ
อาแต่ไปได้เนาะเพิ่นเนาะ
ก็จะเอาเงินให้อืมได้เงินเศษนึง
อืม
ผู้เพิ่นมากินมาทานผู้มาแต่ในเมืองเพิ่นมุ่งลูกเขยลูกสาวเพิ่นเด้ลูกเจ้านายเพิ่น
อื ม
มุ่งมาก็ไปล้างถ้วยมือช่วงหนาวๆได้ช่วงนั้นเย็นหมดมือนะ
อือๆ อือๆๆๆ
เพิ่นก็นุ่งโซ่งขาสั้นไปเด้ ไปล้างถ้วยซุมื้อเพิ่นเพิ่นก็เอาเงินให้สามพันของกินให้ลูกเอ้ยโดย
<chuckles> อา นั่นแหละจั่งว่าโอ๊ยว่ามา บัดนี้รถจั่งว่าแปลนเบิดทางนี้ก็ได้เนาะ
แม่นลูกโดย
คือเดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นแบ่งขายเป็นดินจัดสรรบ่หรือว่าแบบใดแม่
หมดแล้วลูกโดย
โอ้แสดงว่าคนซื้อเบิดเลยแถวนั้น
หมดแล้ว
เออ
หมด โอ้หลายแล้วลูก
เพิ่นขายตอนนั้นใดเป็นตอนแบบใดอันนี้
แม่ก็บ่ฮู้เด้อลูกคือได้ยินพ่อจะเว้าว่า สิบห้าคูณยี่สิบเอ็ดบ่ดวงยาวนี่
อืมสิบห้าคูณสิบเอ็ด
และสี่หมื่นห้า
อ๋อ
เขาว่ามันติดหนี้นะมันสี่หมื่นห้าคือว่าแม่ก็คือได้ยินอันนี้แหละเขาจ่ายสดละสามหมื่นบ่จ้ะ
อ๋อเนาะแต่ว่าโอ้ยมันเรื่องดินนี่มันมันบ่ทันกันดอกเรื่องไวนะ
แม่ลูกโดย
มันมีเงินน่ะผู้ใดก็ซื้อดินไว้น่ะมันบ่มันบ่ลุบมันบ่เบิด
แม่ ดินแม่ในเพิ่นก็อยากได้นี่ลูกเพิ่นก็อยากได้มีผู้นึงตะกี้ว่าลุงเฮิมเนาะ แม่เว้าสู่ลุงเฮิมพังว่าลุงเฮิมมันเพิ่นจะได้ดินให้อันพวกคนทุกข์คนยากแล้วแม่ละว่าว่าไปถามเบิ่งพ่อเจ้าดูลูกเอ้ยว่าเธอเพิ่นอยากปั่นให้บ่แม่ว่าซั่นนะ
อืม อืม อืมอืม
แล้วเพิ่นก็ให้ผู้นึงมาจักไฟลูกแม่ก็บ่ฮู้มาซื้อเปิ้นบ่ขี่รถตู้มาขี่รถ
อืม
แม่นแหละรถตู้มา
อืม โอ้เพิ่นก็อยากหาถามมาช่วยกูคนคือกันเนาะแต่ว่า
โดย เพิ่นอยากได้เพิ่นว่าบัดนี้มันลมกับพ่อเจ้าคันว่าเฮาขายไปแล้วพี่น้องเฮาไล่หนีเด้เฮาเฮ็ดแนวใด
อืม อืม
พ่อเจ้าละว่าจังนะ เพิ่นว่าบ่พาขายแล้วเฮ้ยเอ้ยครอบลูกจ้า
อืม โดยโดยเพราะว่าดินแม่นี่แม่น
ฮอดพุ่นแล้วฮอดพุ่นแล้วลูกโดยพุ่น
อ่าภาคภาคสวน โอ้ค่าค่าสวนคือรถพุ่น
แม่น
แล้วก็ลงไปทางใต้พี่
โดยลงทางใต้พุ่น
ตอนนั้นแม่ชื่อเท่าไหร่ก็ตอนนั้นนี่
ดินมูลเพิ่น
โอ้ดินมูลทั้งพอบ่นี่
มูลพ่อหมดเลยแต่พี่ละฮอดพุ่น
โอ้แสดงว่าตะกี้หลายเนาะ
ลายสิบเอ็ดตอนนี่
บ่แต่เดี๋ยวนี้เบิดแล้ว
แต่ดินแม่นี่ไปบ่เพิ่นบ่ขายเป็นป้าหกพุ่นนี่
อันนั้นว่าแต่แต่เดี๋ยวนี้นี่ยังอยู่บ่หรือว่าเบิดแล้ว
ยัง
อ๋อแต่ว่ามันยังเป็นปลาเรา
โอ้ยคันขายเบิดมันเบ้าสู้แล้วซื้อแล้วรวยอันนี้สิขายดำตอนแล้วเราบ่ซื้อหนทางมันเข้าไปใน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 
อืมมันยาก
คันว่าขายเบิดนั่นเออเราดุดเราก็เป็นลอกขาย
อื
อืม
ม
ฉันเบ้าสู้เอาแล้วลูกเอ้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
คือคนข้าวตะกี้เนาะพี่น้องเนาะแบบ
แม่นแม่น
ว่าขออนุญาตนำพ่อแม่ผู้เฒ่าตายายกี้นะเพิ่นอยากได้แล้วเพิ่นเช่าเพิ่นใหม่ไปได้เลยตะกี้นะ
แม่นดุมันแท้ๆได้ แม่นแม่นลูกแม่นแม่นลูกแม่น
อ่าเดี๋ยวนี้บ่ได้ใหม่
ไม่ก็บ่ได้แล้วลูก
บ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ ตะกี้โอ้ยเพิ่นว่าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหม้อไม้ให้ไม้หน้าไปว่าซั่น
แม่นลูกแม่น
อ่า แต่โรงเรียนน้องเพิ่นอยู่นี่บ่ได้ไกลปานใดติ
ไกลเติบอยู่บนทางลูกมาเด้ลูก
โอ้ก็โตทางแวเข้ามารถ
โดยแม่นแล้ว
อ๋ออยู่หั่น
โดย โดย
อ่าๆอ่าเดี๋ยวเอ้ากี่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นนะ เนาะยังยังยังบ่ยอมอยู่บ่ทางนั้น อ้าโห
เบาสิ
ติดใจแล้วบ่จิตติดใจแล้ว
เบาจิตติดใจแล้ว
<laughs> เนาะก็ แม่เองยังใช้คันนี้อยู่บ่เนี่ย บัดยามบรรทุกเข้าของไปขาย
แม่ก็พ่อเจ้าอันขี่คันนั้นแม่ขี่คันนี้
อืมเปลี่ยนกันว่าอะไรก็ได้
อืม อีต้นพ่อบ่อยากให้พ่อเจ้าย่างเด้ลูก
อื
เออคันเมื่อเลยตลาด
มเพราะว่าพ่อบัดไปส่งหลาน
โดยธรรมดาล่ะแม่ก็ขี่คันนี้ไป
อื
ตะกี้แม่ก็บ่ได้เป็นนะแม่ก็เฮียนไปเฮียนมาเฮียนไปเฮียนมาเป็น
ม อืมบัดนี้เป็นแล้วบัดนี้
โดยเป็นเท่านึงก็เกือบต่ำเอาหัวแจนดิ
<laughs>
แม่แม่เลี้ยงไว้เด้
อ่า
มันตูดไปโลดเด้แม่รถปะมันมันหยุดจึกรถดีแต่หัวบ่ตุกเสือน โกบกกันเด้โกบกหัก
โอ้อย่างฉันละพอแห้งอีกเนาะบ่ตุบนะ
โดย
คือว่าแหละหมอนี่บัดเอาคอยเฮาไว้อยู่ในมือเฮาเนาะ
แม่น แม่นลูก
กับอย่างบัดเคยเด้บัด
อ้าวก็เจ้าเฮ็ดเฮือนมันเป็นหยังแม่เฒ่าแก้วเจ้าว่า โอ้ยบ่ค่อยเร่งแฮงบ่เจ้าเจ้าเอียวเจ้าค่อยแม่เราว่า
อืม อืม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 
เวลาเอียวนะ
ย่านแน่นอน
เจ้าก็บ่ถอยหลังแฮงบ่ฮู้ถอยหลังบ่พ่อเจ้าก็บอกอยู่ว่ามีได้ถอยหลังถอยหยังแม่บ่ฮู้เฮ็ดอยู่
<laughs> อืมนี่แหละจังว่า
โดยว่าแม่สิไปตลาดแล้วแม่ให้พ่อเจ้าเอียวให้ก่อนแม่จังขี่ไปแม่ย้านลูก
อ่า แม่นแม่นก็คือว่าแหละ
เฮาก็ว่าค่อยๆนะมันน่ะเราฮัด
โดนๆลงมาเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมานี่โอ้เปลี่ยนแปลง
โดยลูกโดยโดย
อ่าจนจังว่าโอ้ยแปลกหูแปลกตาไปหลาย
โดย
อ่ากับคือว่าแหละทางนี้บัดบ่ได้คอยมีมีมีเคสหรือว่ามีงานทางนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คอยเข้ามา
แม่นลูกแม่
อ่าก็คือนี่แหละมื้อนี้ก็ลงมาทางเฮือนตู้พันบ่แซนว่าไปเข้าไปหาน้องน้ำใสเพิ่นก่อนว่าซั่น
โดยลูก
เอาขออนุญาตรับสายอีกก่อนเด้อแม่เด้อที่นี่ทางอ้ายเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ยมามาบ่จิตมาอ่าโธ่
บ่กล้ามาไข่เอาเอาไข่มาให้แม่ตู้เพิ่นบ่
ฮะ เออเอาเจ้าก็ได้ใครโอ้
ไข่คือกันได้แม่ตู้เอ้ย
ยมานหลีฉัน
เอา เอาเอา
โดยสบายดีพ่อตู้
โดยสบาย
อ
เอา
ดี
สบายดีได้แม่เด้อ
ืม
โดยสบายดีสบายดี
อ่า
เอามามามาคำเข้ามาเข้ามา
อ่าใช้อันนั่นเด้ชะอันบ่อกบน่ะยังบ่ตู้
บ่กบนั่นเด้ยังยังสองบ่อห้องยังบ่มีแนวพันธุ์มัน
โอ้นี่ก็ดำคักแท้นี่
โดย
เนาะอย่าคือแมวในเถียงบ่ต้าแท้นี่ดำคักเลยนอนกระดึงอยู่ฮะ
จะให้แม่บ่ได้มาแต่เพิ่งแล้ว
ฮะ ฮะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
<laughs> อ่า
ได้แต่อ่างเฮาบ่มีลูก
ได้แต่อ่าง โอ
บ่มีหัว
้เบิ่งเบิ่งว่าแล้วก็พาลูกย่างเลาะเบิ่งอยู่หั่น
โดยไป
เนาะ ไปพี่น้องเนาะออกไปนี่ก็ได้ตัวเอ้ยเบิ่งเบิ่งความแตกต่างก่อนพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ลูกป้อเป็นเบิดว่าเลยใช้คือว่าไปรับลานลานน่ะชอบกีฬาบ่
เบิ่ง หลานนั่นยังเล่นกีฬาเอาคะแนน
เออแม่นแม่นแม่น
เสียงภาคเฮียนน่ะเพิ่นเอาคะแนนก่อนไปขอบอาจารย์แล้วว่าสิพามาเพิ่นว่าถ่ายจักสิบ
โอ้
ยี่สิบนาทีซะเอาคะแนนให้
โอ้ยเนาะก็
เป็นซ้อมกีฬาเล่นบานบ่เต้นแล่นจังซี้นะ
โอ
ก็จะเอาคะแนนใส่ภาคเรียน
้ แม่นแม่น เด้อเด้อระวังอันหัวตำไม้เด้อระวังหัวตำไม้อ่า
บ่เข้าไปเบิ่งในบ่โดย บ่น่ะก็เข้าเบิ่งอ่างทางใน
คือคือคือกบปีที่แล้วนี่มีอยู่เนาะแต่ว่ามันมันเป็นเป็นจังไดพอผมอ่าผลตอบรับมันได้ดีอยู่บ่
โดย ก็พอได้พาแรงพาง่ายเฮาก็บ่ได้ลงตลาด
อื ม แบบแบบพอยังบ่ได้อันขยายพอพันธุ์ใช่บ่ตอนนั้น
ยัง
อืมยังอยู่เพิ่นว่า
เพราะว่ามันยากบ่อนบ่มีทุนนั่นแหละเฮาบ่มีหัวอาหารบ่มีเงินไปซื้อลูกมาใส่ซื้อแนวพันธุ์
แม่ แต่ อ๋อคือบ่
บืนมาก็ได้แต่อ่างจั่งซี้เฮาก็เบิดทุน
แม่นมันมันมันก็เฮาบัดบ่ได้หาทางทางนอกมาเพิ่มแบบว่ามันก็บ่คือแบบเฮาเหือเฮาแห้ง
โดย อืม
ปกติเฮาไปเนาะเวียกงานมี
โดย อันนี้มีแต่ปลูกผักขายผักมาได้มื้อละก้อนมาก่อ บัดนี้เราบ่มีทุนสะสมเราก็บ่มีแนวพันธุ์
อืมจักอันใดหัวอาหารแน่
หัวอาหารแหน่อยู่กิน
อ่ากบนี่มัน ต้องหัวอาหารพี่น้องเอ้ย
เด้อ่างนี่ก็ว่าสิเฮ็ด ปลา
โอ
ได้แต่อ่าง
้ อันนี้นี่คือพอเราแช่น้ำไว้ก่อน
โดยให้มันจางให้มันจืดนะครับ
เอ่อให้ปูนจางเอาต้นกล้วยจะพ่อมได้ลูกได้ยินเขาเจ้า
บ่เฮา มามิ่นด้นก็กุบก็ได้อยู่
บ่เป็นหยังบ่ อ๋อ
พอพอมาน้ำเมียนก็ด้นแล้วบางหันมันจึงเป็นเท่าแล้วถือว่าเลี้ยงได้แล้ว
อืม
บัดนี้เฮาบ่มีเฮาก็เลยบ่ปล่อยน้ำเข้าเอานี่ออกเนี่ยพื้นมันแตกแต่ซื้อซีมังมายาใหม่นี่เทใหม่
อื
เทมันอยู่น้ำได้มาอีก
ม แม่นมันเน่าไปตุ้มไปตองลงน้ำนี่มันก็คักแล้วเนาะ
โดย เออเป็นเท่ามันจืดแล้ว
อ่า
หากเฮาบ่มี แนวพันธุ์มันลงก็เลยปาเมียน
เนาะ คืออันทางนี้แม่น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 โจ๊กก่อนบัดนี้ลงลงไป
เออบุกเบิกทั้งนี้บัดนี้ปีสิมานี่ก็
บุกเบิกทางใต้
ปาต้นไม้ทั้งนั้นให้มันใหญ่เฮาก็ขึ้นมาบุกเบิกตัวนี้เฮ็ดปลูกผัก
โอ้ อ่าต้นไม้อยู่ได้ต้นอัน
ต้นไม้กินหมากแง้วน่าน
อ๋อต้นไม้กินหมากไงทั้งนั้นแล้วก็จังปะแล้วก็ขึ้นมาทางนี้
ต้นกล้วยบ่ต้น มะม่วงมะมี่เฮาลำไย
อืมอืมอืม
เฮาก็ปลูกเมียนทั้งนั้นแล้วก็ขึ้นมาปลูกต้นไม้น้อยอยู่เทิง
อ๋อแล้วก็พ่อน่ะมักในการเกษตรนั่นนี่แต่ใดมาบ่
มันก็บ่มักแต่ว่าเฮาบ่มีแนวเฮ็ด
เออ
เฮาเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ก็เลย มันต้องได้บุกบืนใส่ตัวนี้เพราะว่าแห้งเฮามีส่ำนั้น
อ่า เอาแล้วก็แบบ
ก็ได้แต่ขุดดินปลูกผัก รดผัก
คือพอ
คันสิเลี้ยงไก่เฮาไล่บ่ทัน
อ่า
ไก่ออกคอกก็แม่นเสียโลด
นั่นแหละแต่ว่าพ่อดุได้อ่าดุแล้วก็แบบ
เออเฮาจับเขานำบ่ได้
อ่าจังใดอยากคล้ายๆแบบคือคนไทยคนไทยคนอีสาน อ่าเพิ่นมักเฮ็ดว่าไง
เฮาก็อยากเฮ็ดแบบชีวิตพอเพียงนั่นแหละ
อืม แต่นี่แถวนั้นเพิ่นก็เฮ็ดหลายเนาะเขาเบิ่งใน YouTube พี่น้องเอ้ยเลี้ยงกบเลี้ยงปลา ปลูกกล้วยปลูกหยัง
บ่คันมีทุนเฮาเฮ็ดได้อันนี้เฮาก็มักอยู่
อ่ะลูกลูกสิลองถามพอเบิ่งหมูล้านนี่พ่อว่าตอบโจทย์ได้ดีอยู่บ่
ได้เพราะว่ามัน กินแบบธรรมชาติเฮาเลยเฮาบ่ได้เพิ่งหัวอาหารมีหยังเฮาต้มหยวกต้มห้ำ
อื ม แต่ว่าต้องเลี้ยงในดงในป่าสิเนาะจังเหมาะเนาะให้มันเข้าไปอยู่ตอนอยู่ป่า
กินข้าว แต่ว่าเฮาเฮ็ดคอกบ่
ฮะ
บ่บ่ไปป่าแล้วเสีย
เสียบ่
ออกไปก็เขาเจ้า ยิงกินโลด
อืมเพราะมันติดดงเลยเนาะเขาว่าหมูป่าหมูหยัง
เออเพราะว่าเฮาต้องได้เฮ็ด ขึ้นในนี่นะพอเฮ็ดนี่เฮ็ดหัวนี่เลี้ยงเป็ดได้นี่เลี้ยงถึงสองร้อยตัว
อื ม
ม
โดยี
ร้านอาหารก็จะมาลงทุน
ตะกี้เห็นนะ
อ่าแล้วพอนี่ขอเป็นแรงงานกับที
อ๋อ อืมอืมอืม
ทีแต่เพิ่นมาปลุกคอกนี่เฮ็ดหัวให้มันดีๆแหละ พอได้เป็นแรงงานเกลือหักบริบาลรักษา
อืมก็โอเคอยู่บ่
กะพอได้กินข้าวเพราะว่าเราบ่มีเงินเดือนอาศัยว่า
อ๋อ เลี้ยงเป็ดให้เพิ่น
เออเลี้ยงเป็ดเพิ่นเอาเป็ดไปขายเพิ่นซื้อข้าวมากินเทื่อละหมื่นสองหมื่นจังซี้ก็กุ้มเดือนแล้วก็แล้วไป
อื ม
แต่ว่าบ่ได้นอนได้เป็ดสองร้อยตัวนี่ฮอดสิบสองโมงกลางคืน
ยังออบอีบอีบอยู่
ตอน ตอนมันใหญ่หั่นบ่ว่าเฮาเกียม เพิ่นแกะหยวกมาเฮาซอยหยวกซอยหยวกมาเลยต้มต้มใส่ฟุยตัดครึ่ง
อืม
ต้มแล้วเลยตักออกมาใส่ซ้ำปลาเมี่ยนสี่ซ้ำให้มันเต็มเฮาเกลือเทื่อหนึ่งสี่ซ้ำเด้เป็ดสองร้อยตัวนะตักออกมาให้มันเย็นตอนเช้าเฮามาเลยมันเอาห้ำมาส่งใส่
อืม
หยวกนั่นแล้วก็เกลือ
ต้มหยวกกล้วยหยวกหยังไปซั่นเนาะอ่าๆ
เออซอยหยวกต้มจนดึกต้มแล้วจังได้นอนปลามันเย็นเลย
อื ม
ฮอดมื้อเช้ามันเย็นเฮาก็เกลือ
โดยโดย
คันสิโตต้มตอนเช้านี่ถือว่าบ่ทันเกลือ
บ่าวต้ามักอยู่บ่าวต้านะในการเกษตรพี่น้องเอ้ยมักได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่มักแต่ว่าถ้าสิให้หยุดเฮ็ดตอนนี้นี่ยังแต่ว่ามันยังบ่โอเคเพราะว่ายังน้อยส่ำนี้แหละยังอยากออกไปหาเวียกทางอื่นอยู่สินะนี่อยู่อ่าถ้าว่าเฮาสิปะเดี๋ยวนี้ปึ๊บไปเฮ็ดโลดนี่ก็ก็เพื่อมันสิพื้นสิภูเนาะ
เลี้ยงให้เพิ่น เปลี่ยนเวียกใหม่ซั่วมันสิเกิดนี่ก็บ่ง่ายเลยเฮาเริ่มเริ่มศูนย์หลายก็บ่ได้
อ่า คน แม่นต้องแบบว่าจั่งใดตัวตัวใดมันได้เงินไวตัวใดมันอันนี้นี่เฮาพวมยังหนุ่มยังน้อยพวมเฮายังมีเหือมีแฮงต้องรีบหาก่อนหั้นนะนี่ความคิด
โดยแม่นแล้ว
อ่าถ้าว่าเฮาแก่โตมาแล้วเฮาโอ้ขี้คร้านไปแล้วแบบนี้นี่อยู่นำไร่นำนาแล้วถึกเนาะพ่อเนาะว่าซั่นเนาะ
เออเฮาหมดเวียกเฮาไปบ่มีเวียกนี่เฮาจั่งเฮ็ด
อืมตอนนั้นถึกเนาะ
เฮ็ดเวียกในครอบครัว
แต่ยังหนุ่มยังน้อยสิห่วยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ยาบยาบอยู่ตื่น
ว่าแต่พอก็
อืม
ตอนแข็งแรงก่อนบ่ทันได้เจ็บนี่ก็บ่ได้อยู่บ้านเด้
บ่บ่เฮ็ดบ่แบบนี้อา
เขาเจ้าจนว่าลืมบ้านพู้นน่ะขึ้นไปเรียนอยู่เวียงเนี่ยเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเลยก็บ่แม่นหยังเนาะเฮ็ดกรรมกรนี่แหละ
<laughs> อืม อาๆ
ฮะ
แม่นจะ
คันเฮาสิลาพักวันเสาร์วันอาทิตย์บริษัทก็ว่าเร่งเวียก
อ่า
ของเฮ็ดนำเอกชนเด้
แม่มันมันบ่ได้ใช่ว่าเราบ่อยู่กับมันอีหลี
ก็เลยบ่ได้ก็เลยบ่ได้มาบ้านจักเทื่อ
อืม
จนเจ็บในนี่จึงได้มาบ้าน
คิดได้ถ้าว่าแก่โตมาแต่ว่าเวียกงานการเราเมื่อยเฮ็ดเมื่อยไปแล้วเออในการเกษตรนี่มักเนาะ
เออ
แล้วอยู่นำไร่นำสวนเบิ่งโอ้สัตว์เลี้ยงยาบๆคัก <sighs> มาเดี๋ยวเนาะมีแต่ว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งบ่แซนเพิ่นก็มาแล้วเนาะ
อืมเพิ่นได้มาฮอดเนาะ
เอ่อเออเพิ่นก็กำลังมาฮอดนี่แหละแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะก็มีแต่ว่านี่แหละพอตู้แม่ตู้เพิ่นอยู่อยู่มีคนอยู่อยู่ดีกว่ามาแล้วห้วยไปขายเครื่องบ่แล้วบ่พอบ่แฮงแหละเบิ่งเบิ่งฝากเงินไว้ให้น้องซื้อขนมก่อนพี่น้องเอ้ยบ่พอเพิ่นอ่ะเนาะประตูเนาะ
โดยโดยโดยเอา
ไว้ให้หลานไปโรงเรียน
โดยเอาขอบใจหลายให้ลูกอยู่ดีมีแรง
อืมโดยโดยโดย อ่ามื้อหน้ามาเยี่ยมใหม่
โดย
<laughs> มาเทื่อใดก็บ่พอได้น้องเพิ่นนี่
พอตู้ก็ได้มานั่งเฝ้าแต่อ่างบ่มีกบมีปลานี่แหละ
เนาะอยากได้เด้เนาะบ่แล้วก็มีขายบ่พอยามนี่กบ
มีแต่ว่าเฮาได้ไปซื้อไก่พอบ่ได้ไปเกลือแถว
ตัวหนึ่งเท่าใด
นาแก
ตัวหนึ่งเท่าใดอ่า
มันมีประเภทมันตัวน้อยตัวใหญ่คันว่าตัวระดับ
อ๋อ
สองเซนนี่ก็ตัวละพันคันตัวสามสี่เซนห้าเซนห้าเซนติเมตรเลยมัน
พันกีบ โอ้แถวนาแกแถวใกล้ๆนี่ก็ไกลสำหรับพ่อเนาะอ่า
ตัว สามสี่พันไกล
อ่าก็ใกล้อยู่สำหรับบ่ต้าเนาะมันไปมาได้เด้อ่า
พอพอไปบ่ได้เด้ แถวนา แกน้องเดิน
อื มโดยโดยเอาสู้ๆพ่อเนาะ
บ่เขาเจ้ามีอันขายอันเพาะพันธุ์ปลาเด้
อืมจากพันป่าจากพันกบเนาะ
กบปลามีหมด
โดยโดย
กบปลามีหมดอยากได้ประเภทใด
ฮะพ่อเพิ่นว่าอยากได้มาใส่อยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า
มาเลี้ยงจักร้อย
ยังบ่มีทุนมาใส่เพิ่นว่าเนาะอยู่บ้านนาแก่พี่น้องยามนี้ก็มีขายบ่อึดเพิ่นว่า เอาจังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเด้อเนาะก็จังใดก็คือสิได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยทางน้องน้ำใสเพิ่นก็ยังไปโรงเรียนยังบ่ได้เลิกเพราะว่าเพิ่นเซ็งเอาคะแนนมื้อนี้น่ะเนาะเล่นกีฬาเอาคะแนน เอาเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
ไก่สี่ตัว